ขอบคุณนางงามเก่านะครับคุณครูกุ้งนะครับ
ดิฉันนางงามเก่าเมื่อปีพศเดี๋ยวนะคะนับก่อนน่าจะ20 ปีที่แล้วนะคะ
<laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามทั้ง 12 หมายเลขครับ สวยมากๆฮะ ถ้าอยู่บนเวทีท่านจะเห็นความงามของสาวงามทั้ง 12 หมายเลขอย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อ
ใช่ค่ะ
เธออยู่บนเวทีตรงนี้เธอสวยมากๆครับเอาล่ะผมคิดว่าทุกท่านน่าอยากจะได้ยินเสียง
ค่ะ
รวมไปถึงการแนะนำตัวของสาวงามทั้ง 12 หมายเลขแล้วนะครับในการนี้ผมจะได้เรียนเชิญทีละหมายเลขเพื่อแนะนำตัวเอง
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญหมายเลขที่ 1 ครับนางสาววชิราวรรษาสืบน้องเบลครับจากตำบลโพสีสว่างครับเชิญครับ
เชิญค่ะได้รับฟังเสียงหวานๆนะคะของสาวงามทั้ง12หมายเลขนะคะ
คนละไม่เกิน2 นาทีนะครับ
ค่ะ
เดินเดินนี่3 นาทีแล้วครับ ฮัลโหล
เจ้าปู่กุดเป่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตยางพารา ตะการตา รอยกระทง มั่นดำรงภาษาถิ่น นายนยินแหลมพยอม อุดมพร้อมรำน้ำยัง เรียนท่านประธานผู้จัดงาน เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองทุกคนค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข1เบล วชิราวรรษาสืบ อายุ 26 ปี จบปริญญาตรีจากสาขาวิชานิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพสีสว่าง และสุดท้ายนะคะ ขอดอกไม้ให้เบลเต็มแขน และขอคะแนนให้เบลเต็มร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องเบลจากตำบลโพธิ์ศรีสว่างค่ะ
ขอบคุณครับ สวยงามมากนะครับอย่าลืมที่น้องร้องขอนะครับ
ค่ะคำขอนั้นนะคะท่านจะได้ณบัดนี้ค่ะ
ตอนนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ศรีสว่างหนักใจแล้วครับ ท่านครับ
หรือว่าจะเหมาหมดแล้วหรือเปล่านะคะจองไว้แล้วหรือยังนะคะ
เรียนเชิญสาวงามหมายเลข2ครับนางสาวพิมพ์ชนกคุ้มศรีวัยหรือน้องโอเอครับจากตำบลนาอุดมครับเชิญครับ
ยกมือ10นิ้วกางกิ่วเกศา ยกมือวันท่า สาธุสาสวัสดีจ้า เรียนท่านประธาน และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิมพ์ชนกคุ้มศรีวัย ผู้เข้าประกวดหมายเลข2 น้องโอเอ อายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา องค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดมส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวน้อยหนามนคนนาอุดมคนนี้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องโอเอจากตำบลนาอุดมนะคะท่านนายกก็คงจะเช่นกันนะคะ
เช่นกันครับ
คงจะเหมาไว้แล้วนะคะ
น้องโอเอครับเพิ่งรู้ตัวเป็นลูกศิษย์นะครับผู้ดีเปิดโรงเรียนเนาะลูกเนาะ
คักอยู่ดอกเนาะพันดีเนาะ
มาพบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข3นางสาววชิราพรชื่นชมครับจากตำบลโคกกกม่วงครับเชิญครับ
กราบสวัสดีท่านนายอำเภอ ท่านอานพศรีบุญลือ คณะกรรมการทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 น้องเกรซ นางสาววชิราพร ชื่นชม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ น้องเกรซเองนะคะ เดินทางมาจากไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ เดินทางมาจากตำบลโคกกม่วงนะคะ หรือตำบลที่มีกลุ่มทอเสื่อกกสร้างกำไรเกษตรกรยุคใหม่ยางพารานั่นเองค่ะ มามือนี่น้องเกดกับว่าอยากขอหยังหลาย อยากขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย ให้สาวหน้ามนต์ค้นหน้าใสใจเกินร้อย งามอ่อยต่อยสาวหน่อยตำบลโคกกม่วงเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องเกรซครับนางสาววชิราพรชื่นชมจากตำบลโคกกม่วงครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับ สาวงามหมายเลข4ครับนางสาวศศิภาพรพวงปัญญาน้องโอปอครับจากตำบลโคกสูงครับเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและพ่อเมืองแม่เมืองชาวอำเภอโพนทอง และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานบุญคูณลานในปีนี้ สวัสดีจ้าอีหลาซื่อน้องโอปอ นางสาวศศิภาพรพวงปัญญา กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะครุศาสตร์ สาขาการประถมศึกษา เป็นตัวแทนของเทศบาลตำบลโคกสูงส่งเข้าประกวด ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อเมือง แม่เมืองชาวอำเภอโพนทอง ซอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวตำบลโคกสูง คนโพนทองผู้นี้แน่เด้อ มามือนี้บ่มีบ่ได้ทีแม่สิว่า ให้ได้ทีแน่เด้อจ้า พอได้เว้าสู่แม่ฟัง ขอบคุณค่ะ
น้องโอปอจากเทศบาลตำบลโคกสูงนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่แหละเขาจะมาอำเภอแวงของแท้ สาวงามโคกสูงถูกต้อง100%สาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข5นางสาวกิรัตยากติยะน้องข้าวเหนียวครับจากตำบลแวง
เรียนท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองที่น่ารักทุกคน ค่ะ หมายเลข 5 ข้าวเหนียว กิรัตยากัตติยะ อายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 1 วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม จังได้จังไดก็ฝากเป็นแห้งเชียร์แห้งใจ ให้สาวหน่อยหนามนค้นหนาไม่ข้าวเหนียว จากตำบลแวง ฝากพี่น้องเบิ่งแยงนำแน่เด้อจ้า
น้องข้าวเหนียวจากตำบลแวงค่ะ
อันนี้ก็อำเภอแวงของแท้
แวงอีหลีได้นี่
มื่ออื่นไปใส่ไปโรงเรียน
ได้ยินค่ะตั้งแต่เด็กแล้วไปโรงเรียนบ่มาบ่ไปนะคะ
บอกเลย สาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข6นางสาวปริยพรบูรณกิติครับหรือน้องเดียจากตำบลพรมสวรรค์ครับเชิญครับ
พรหมสวรรค์เรืองศรี สตรีก้าวไกล งานใหญ่บุญเดือนหก มรดกอันล้ำค่า พัฒนาทั้งตำบล สู่สากลข้าวเกรียบว่าวสมุนไพร สวัสดีค่ะ หมายเลข 6 นางสาวปรียาพรบูรณกิติ อายุ 26 ปี ชื่อเล่นน้องเดีย จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะครุศาสตร์ ตำบลพรหมสวรรค์ส่งเข้าประกวด จังได้จังใดกะซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเดียในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเดียจากตำบลพรหมสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องเดียครับสาวงามหมายเลข6จากพรหมสวรรค์ พบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข7ครับนางสาวปานิสราพลสุวรรณหรือน้องๆครับจากตำบลอุ่มเมาครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสราพลสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องๆค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 จากตำบลอู่เมาค่ะ และกราบสวัสดีคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน น้องๆ ขอดอกไม้เต็มแขน ขอคะแนนเต็มร้อย ให้สาวน้อยตำบลอู่เมาแน่เด้อจ้า
น้องๆค่ะจากตำบลอุ่มเบ้านะคะกำนันไปใส่นอกำนันตำบลอุ่มเบ้านอ ดอกไม้เต็มแขนเด้ออายเด้อ
ครับขอบคุณน้องๆครับปณิสราพลสุวรรณจากอุ่มเบ้าครับพบกับสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข8นางสาวกิติมายาเดฟหรือน้องฟิล์มครับจากตำบลสระนกแก้วครับเชิญครับ
หอดมือเดือนสองยาซาเขาไม่ป่ามั่นให้เฮามาโฮมกันแต่งบุญปะท้ายเขา ให้มาโฮมเตา อย่าพากันขี้ทีบุญคุณล้านตั้งแต่กี้มาถอนซอยหักษา เรียนท่านว่าตีเรียนท่านว่าที่ร้อยตรีอานพศรีบุญลือนายอำเภอโพนทองคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติชาวโพนทองที่มาร่วมสืบสานประเพณีบุญคูณลานทุกท่านค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 น้องฟิล์มนางสาวกิติมายาเดฟ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาชั้นประถมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตัวแทนจากตำบลสระนกแก้ว โดยการนำของท่านกำนันวนิชารัตนวงศ์ ขอแรงเชียร์แรงใจให้น้องฟิล์มได้เป็นธิดาบุญคูณลานในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องฟิล์มจากตำบลสระนกแก้วค่ะทราบว่าท่านกำนันคงจะมีดอกไม้เต็มอ้อมแขนแล้วณตอนนี้นะคะ
บ่พอแล้วล่ะครับออกซื้อประดันไปซื้ออีกโหลดครับ
<laughs> เนาะ
ท่านกำนันเอาอีกแน่ครับขอบคุณครับหมายเลข8ครับน้องฟิล์มครับกิติมายาเดฟจากสระนกแก้วครับ
<laughs>
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข9น้องฟิล์มเหมือนกันครับนางสาวเสวธิดาถาคำมูลจากตำบลคำนาดีครับเชิญครับ
ทั้งเดินยี่ประเพณีแต่โบราณ ไทยอีสานโฮมตุ่มเฮ็ดบุญใหญ่ เหล่าชาวนาฮักแพงร่วมแฮงใจ สืบตำนานสานต่อไว้สายใยบุญคูณลาน สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลข 9 นางสาวสุวธิดาทาคำมูล น้องฟิล์ม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา องค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดีส่งเข้าประกวดค่ะ จังใดจังใดน้องฟิล์มก็ขอแฮงเชียร์แฮงใจ และดอกไม้จากทุกคนในเด้อจ้า
น้องฟิล์มจากตำบลคำนาดีค่ะ
เห็นบอเสือโหลดโรงเรียนนี่ผู้ดีเพื่อโรงเรียน
<laughs> เอาอีกแล้ว โรงเรียนผัดวี
ขอบคุณน้องฟิล์มครับหมายเลข9สุวัธิดาทาคำมูลครับจากคำนาดีครับ
คำนาดีค่ะ
เชิญสาวงามหมายเลขต่อไปครับสาวงามหมายเลข10นางสาวอริตราศรีบรรเทาหรือน้องครีมครับจากตำบลโพทองเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอลิตาศรีบรรเทา ชื่อเล่นชื่อน้องดรีม ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 ค่ะ จบการกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะนิติรัฐศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ ชั้นปีที่ 2 ค่ะ เทศบาลตำบลโพทองส่งเข้าประกวดค่ะ น้องดีมก็อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองทุกๆท่าน ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กับน้องดีมสาวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ
น้องดีมจากตำบลโพทองค่ะ กองเชียร์ตำบลโพทองอยู่ไหนคะ โอ้ดอกไม้ลายอยู่เด้
ครับผม
<laughs> มองดูแล้วนะคะ
ขอบคุณครับมาสาวงามหมายเลข10ครับจากตำบลโพทองน้องครีมครับ ต่อไปครับสาวงามหมายเลข11ครับนางสาวชนาพรเติมวุฒิหรือน้องหยกครับจากตำบลสว่างครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโพนทองทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 น้องหยก นางสาวชนาพรเติมวุฒิ ปัจจุบันอายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ตำบลสว่างส่งเข้าประกวดค่ะ ขอดอกไม้ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย อีหลาหน่อยคนนี้สิบ่ลืมบ่ลืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องหยกจากตำบลสว่างค่ะ
ขอบคุณครับน้องหยกครับ
มีแต่คนอยากจะขอดอกไม้เต็มแขนนะคะคุณปิงคะ
ครับผมมีพร้อมนะครับพร้อมครับดอกไม้เยอะมากครับ เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลขสุดท้ายครับสาวงามหมายเลข12นางสาวธัญลักษณ์วรบุตรครับหรือน้องดินสอจากตำบลวังสามัคคีครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 น้องดินสอ นางสาวธัญลักษณ์วรบุตร กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา องค์การบริหารส่วนตำบลวังสามัคคี ส่งเข้าประกวดค่ะ จังได้จังใดก็อยากขอกำลังใจให้ทุกคน ให้กำลังใจน้องดินสอได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องดินสอจากตำบลวังสามัคคีค่ะ
ขอบคุณทั้ง 12 หมายเลขครับ จังได้จังใดก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พิธีก่อนเด้อหนาวหนาว มันเป็นสิบ่หนาวหนาวอยู่
จะบอกว่าตอนนี้ ศีรษะดิฉันทำไมเปียกๆก็ไม่รู้นะคะ
ลมพัดมาแต่ละทีเดียววืดวืดอยู่พี่น้อง
<laughs> กับทาง ค่ะ
นะครับนี่คือสาวงามทั้ง 12 หมายเลขต่อไปผมจะให้สาวงามทั้ง
ค่ะ
12 หมายเลขได้ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้เพื่อรับดอกไม้ในรอบที่
ค่ะ
1 ครับเรียนเชิญสาวงามทุกท่านครับประจำจุดที่ตัวเองได้ยืนไว้ครับยืนได้เลยครับ ดูหมายเลขดีๆนะครับว่าหมายเลขไหนอยู่ตรงไหน นะครับหมายเลขไหนเป็นของตำบลอะไร นะครับตอนนี้ผมจะไม่ประกาศนะผมจะไม่บอกนะครับว่าหมายเลขไหนอยู่ตำบลอะไรผมให้ทุกท่านได้
ค่ะ ค่ะ
รู้แล้วนะครับในรอบที่ 1 ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนทองทุกท่านได้มอบดอกไม้ให้กับสาวงามทั้ง 12 หมายเลขครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ช่วงนี้เรียนเชิญเลยนะคะ
ในรอบที่ 1 นะครับดอกไม้ในรอบที่ 1
ท่านสามารถ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจ ขอดอกไม้เต็มแขนนะคะให้กับสาวงามตำบลของท่านนะคะ
เรียนเชิญ พนักงานกองสลากนะครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่กองสลากนะคะ
เดินขึ้น เจ้าหน้าที่กองสลากนะครับกินไม่เคยแบ่งนะครับ
ตอนนี้นะคะท่านได้
คุณครูจากกศน.
โปรดให้กำลังใจนะคะลูกหลานตำบลของท่านนะคะให้ดอกไม้เต็มแขนขอคะแนนเต็มยังก่อมาขันคู่ปิ่ง
ให้ดอกขอดอกไม้เต็มแขนขอคะแนนเต็มร้อย
แขน โอเคนะคะซึ่งนะคะขอนำเรียนนะคะว่าอยู่ณตอนนี้นะคะซึ่งในแต่ละรอบนั้นนะคะเราจะนับคะแนนนะคะโดยเจ้าหน้าที่นับคะแนนนะคะผู้เชิญดอกไม้ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะนับคะแนนนะคะสังเกตได้นะคะว่าตะกร้าผู้ใดดอกไม้หลายเนาะนี่เนาะไหนกันน่ะ ปาโตปาโต กำลังใจที่จะส่งต่อให้ลูกหลานของเรานั้นเพื่อที่จะมีกำลังใจในรอบที่สองนะคะก็คือดอกไม้นั่นเองนะคะ ผู้ใดว่าท่านซื้อให้ลูกให้หลานเด้อ นะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะเพราะตอนนี้ดอกไม้เรานะคะยังสามารถจำหน่ายได้อยู่นะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะปิดเหมือนปิดโบสถ์เลยนะคะ
ครับผม
เราจะดูก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะกำลังใจเรา เป็นจังไหนแน่นอ กีฬาได้ไปเนาะดอกไม้เต็มแขนเท้าลูก
อีกครั้งนะครับกไก่พอพาน3942กไก่พอพาน3942 101ครับซูซูกิ CS สีแดงที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอโพนทองครับขอความกรุณาท่านเลื่อนรถด้วยนะครับ
ดอกไม้แต่ละดอกนั้นนะคะ
ครับ
จะส่งผลให้ลูกหลานของท่านเป็น Miss Popular Vote ธิดาบุญคูณลานปี 2566 ในค่ำคืนแห่งนี้ค่ะ
ครับ วันนี้พิธีกรไม่อยากได้ดอกไม้นะครับอยากได้ปลาหมึกนะครับ
หอมเนาะปลาหมึกยังมาหอมเตะท
หอมหอม
วนเลย รู้สึกว่าเราจะอุดมสมบูรณ์นะคุณปิงนะ
รถปลาหมึกกระจอดอยู่เหนือลมปิ่งมาได้ก็หอมหอม
หนาวมากนะคะบรรยากาศข้างบนไม่อยากบอกเลยว่าหนาวมากนะคะ
ครับผม
น่าจะหมดหรือยังเอ่ย
น่าจะเรียบร้อยนะครับ
แล้วนะคะ
ดอกไม้ฝากให้สาวฝากให้ท่านได้ถือลงไปด้วยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับต่อไปจะได้ให้ สาวงามครับได้ฝากดอกไม้ก่อนนะครับสาวงามครับ
ฝากให้หมดเลยนะคะ
สาวงามที่มีดอกไม้อยู่ในมือ นะครับให้ถูกหมายเลขนะครับ ไปนะลูกนะแป๊บนึงนะ
หมายเลข4ค่ะขึ้นมารับไปเตรียมตัวในรอบที่2นะคะ
ครับผม น้องภูมิครับเตรียมตัวนะครับ หลังเวทีเลยครับ
สวยงามมากๆนะคะ
ครับท่านจะสังเกตว่า เสื้อผ้าที่สาวงามได้สวมใส่
ค่ะ
นะครับในปีนี้นะครับจะเป็นชุดไทยอีสาน
ในรูปแบบเดียวกัน
ในรูปแบบเดียวกันนะครับเสื้อแขนกระบอก นะครับ และก็ผ้าถุงยาวทรงผมอีสาน นะครับและก็ส่วนใหญ่นะครับสาวงามก็จะเลือกผ้าพื้นเมืองนะครับผ้าพื้นบ้านว่าจะเป็นผ้า ลาย ที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดนะก็คือลายสาเกตนั่นเองนะครับแตกต่างไปแต่ละสีสันนะครับขึ้นอยู่กับสาวงามนะครับที่จะเลือกสวมใส่ นะครับเพื่อ ความสง่างามของสาวงาม เรียนเชิญเจ้าหน้าที่เวทีนะครับฝั่งซ้ายมือของเวทีครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่รับนางงามลงบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะ
หลังจากที่สาวงามเดินลงเวทีทางด้านซ้ายมือของเวทีนะครับ ท่านสาวงามก็จะเดินผ่านท่านกรรมการหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะเดินบนเพื่อที่จะไปเปลี่ยนชุดนะครับในรอบ
ค่ะ ที่สองค่ะรอบที่สอง
การ โชว์ความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับ เพราะว่าท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเวทีบอกว่า
ค่ะ
บ่เห็นนางงามเลยอยากเห็นนางงามอยากเห็นนางงามชัดๆนะครับ
เดิน จะได้ดูชัดๆนะคะ ใกล้ชิดนะคะ
ท่านที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเวทีก็จะเห็นความงามของสาวงามด้วยนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้พรมแดงที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้นะครับนั่นคือ แคทวอล์กด้านล่างนะครับที่สาวงามจะเรียกคะแนน
ใช่ค่ะ
อีกทีหนึ่งนะครับจากท่านคณะกรรมการ
สำหรับรอบที่สองนะคะก่อนที่จะเข้าสู่รอบที่สองนะคะเราก็